เตรียมมันเทศมา1หัวนะคะ มันเทศสีม่วงปอกเปลือกให้เรียบร้อย อันนี้ของเราจะหัวใหญ่นิดนึงชั่งแล้วได้250กรัมค่ะ มันเทศเราก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ลังถึงนะคะ เอาไปนึ่งค่ะ นึ่งจนกว่าจะสุกนะคะ ตอนนี้มันม่วงของเราก็สุกแล้วนะคะพอสุกแล้วเราก็บดค่ะ ใช้ช้อนส้อมก็ได้นะคะบดให้ละเอียด ถ้าเราหั่นแว่นเล็กๆแบบนี้มันจะสุกง่ายแล้วเนื้อก็จะซุยนะคะ ไม่ต้องนึ่งนาน ถ้านึ่งนานแล้วแว่นใหญ่มันก็จะทำให้นึ่งนานเสียเวลานะคะ ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นึ่งง่ายค่ะ แล้วก็สุกเร็ว อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ใช้มือไม่ได้ค่ะ อันนี้สุกร้อนๆเลยนะคะ หลังจากมันม่วงเราสุกดีขนาดนี้แล้วบดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือโรยลงไปเล็กน้อย ประมาณ1หยิบมือนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ คนส่วนผสมเกลือนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ50กรัมนะคะ แป้งข้าวโพด ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็สามารถใช้แป้งมันได้ อันนี้สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ ไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งมันค่ะ แต่ถ้าใครมีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งข้าวโพด ต่อไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนี่100กรัมนะคะ แป้งข้าวเหนียว ตอนนี้ความร้อนเริ่มเบาแล้วนะคะ มันเริ่มไม่ร้อนแล้ว สามารถใช้มือนวดได้นะคะ ใช้มือนวดได้เลยค่ะ ต่อไปกะทินะคะ ใช้กะทิกล่องหรือว่าน้ำกะทิธรรมดาก็ได้ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยแล้วเราก็ค่อยๆนวด ตอนแรกเราใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย ตอนนี้ตอนใช้กะทินะคะ เพื่อที่จะได้ให้มีความหอมมากขึ้นนะคะ แล้วแป้งก็จะเป็นมัน แป้งจะไม่แข็งกระด้าง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกะทิก็ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าเรามีวัตถุดิบอะไรนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ มีกะทิใส่กะทิค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็นวดจนนิ่มแล้วนะคะ ให้นิ่มลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้นิ่มมือแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ แป้งเรานิ่มใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเตรียมถาดมานะคะโรยแป้งข้าวเหนียวเล็กน้อยเพื่อที่ไม่ให้ขนมติดถาดค่ะ ไส้ขนมวันนี้เราใช้ฝอยทองนะคะฝอยทองนี่จะมีหลายสีสีเขียวก็มีนะคะสีเหลืองก็มีวันนี้เราใช้ฝอยทองสีเหลืองนะคะ แป้งเรานี่นิ่มมากเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็สามารถทำได้ค่ะบางคนใส่ถุงมือแล้วมันทำลำบากนะคะ ใส่ฝอยทองลงไปตรงกลาง เสร็จแล้วห่อให้มิดเลยค่ะ ห่อให้มิดเสร็จแล้วนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วทำแบนๆค่ะ กดแบนๆนะคะ เสร็จแล้วเตรียมงามาค่ะงาขาวนะคะ เราจะขนมเราคลุกไปในงาขาวค่ะ คลุกงาขาวทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถาดไว้นะคะใส่ถาดเรียงวางไว้ค่ะ อันที่เหลือก็ทำใหม่นะคะเหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม ปั้นแป้งก้อนกลมๆ แต่แล้วแผ่แป้ง ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ พอได้แบนๆกลมๆแบบนี้แล้วกลมๆแบนๆนี้แล้วก็คลุกงาเหมือนเดิมค่ะ กดๆนิดนึงงาจะได้ติดในขนม ตอนนี้ขนมเราปั้นเสร็จแล้วนะคะได้เต็มถาดเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่หยดเป็นนิดเดียวเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะคนทั่วๆ คนในทั่วกระทะอย่างนี้เลยค่ะ พอกระทะเราเริ่มร้อนเราก็ใส่นะคะใส่ขนมลงไปค่ะ พอเราเอาขนมใส่กระทะลงไปสักประมาณสัก5 นาทีนะคะเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านนะคะ พอขนมเราสุกดีแล้วตักออกนะคะ อันนี้สุกเหลืองแล้วค่ะ ตักออก อันไหนสุกเหลืองแล้วตักออกค่ะ ถ้าต้องการให้ความร้อนอบอ้าว อบอยู่ในนี้นานๆก็ใช้ฝาปิดไว้ก็ได้นะคะ หาฝากระทะมาปิดก็ได้ เพื่อที่จะให้ความร้อนนั้นอบอยู่ข้างในนะคะ พอขนมเราสุกดีแล้วตักออกค่ะ ตอนนี้ขนมเรานำมาจัดใส่จานแล้วนะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลย วิธีการทำขนมมันม่วง นอกจากสีสวยแล้วนะคะ ข้างในก็ยังเป็นไส้ฝอยทองสีเหลือง อร่อยมากค่ะ สูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ ต้องไปทำทานแล้วค่ะ